นวทางการดำเนินการมาพอสมควร และจากนี้ไปไม่น่าจะเกินกลางเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีการเชิญนะครับปลัดอำเภอผู้รับผิดชอบนี่เป็นท่านปลัดพิสุทธิ์ปกบนะครับชื่อเล่นต้องไปประชุมในเรื่องการ อะไรนะอปนใช่ไหมฮะในการเลือกตั้งนะครับไม่น่าจะเกินกลางเดือนนะครับ อันนี้ กรรมการส่วนอำนาจหน้าที่นะครับเป็นไปตามคำสั่งนะครับผมขออนุญาตรวบรัดพอดีท่านนายอำเภอท่านมีภารกิจในตอนบ่ายที่ต้องไปพบปะทางปปทที่อบตหนองไผ่ล้อมนะครับ ขออนุญาตเข้าเรื่องพิจารณาเลยนะครับ 4.1 การเสนอแนะแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับการกำหนดหน่วยที่เลือกตั้งนะครับอันนี้เป็นตามระเบียบนะครับข้อ 27 วงเล็บ 2นะครับแล้วก็ จะต้องมีการเสนอแบ่งเขตกำหนดหน่วยที่เลือกตั้งนะครับมีการอบรมเจ้าพนักงานผู้เลือกตั้งมีการกำหนดสถานที่เลือกตั้งนะครับผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะว่า ทาง ฝ่ายเลขาก็ได้ทำ แบบสำรวจนะครับ คือวันที่ 31 จะมีการประกาศเลือกตั้งผมก็ยังตำหนิอยู่ว่าเอ๊ะทำไมยังไม่มีการเลือกตั้งแล้วก็มีการประชุมก่อนอันนี้เป็นรถแบบของทางสำนักงานทางสภา ว่าก่อนการเลือกตั้งจะต้องมีการจัดทำสำรวจข้อมูลต่างๆนะครับมีการจัดทำคำสั่งนะครับผู้ว่ามอบหมายนะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมนำเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดลงนามตั้งแต่วันที่ 21 นะครับและ ประชุม โรงเรียนบ้านสโนนะครับสำโรงทาบใช้หอประชุมอบตสำโรงทาบกับเต็นท์อีกเนี่ยสำโรงทาบใน3แห่ง3หน่วย นะครับถ้าได้ครับเต็นท์ผมจะจัดเต็นท์ถ้าไม่ได้เต็นท์ผมจะเอาคนละมุมนะครับน่าจะตั้งนะครับหนองฮะใน1หน่วยใช้หอประชุมอบตหนองฮะนะครับหมื่นศรีนะครับ1หน่วยใช้หอประชุม ของ เทศบาลตำบลหมื่นศรีนะครับ อันนี้ที่นำเรียนสำหรับสถานที่รวมผลคะแนนนะครับผมจะใช้หอประชุมอำเภอสำโรงทาบของเรานะครับ รวบรวมผลคะแนนทุกหน่วยเลือกตั้งนะครับตามระเบียบข้อ 22/322 นะครับ ก็กำหนดเป็น1หน่วยนะครับ ไม่หน่วยหนึ่งประมาณ 1,200 โดยประมาณนะครับแต่ถ้าเกิน800คนขึ้นไปก็สามารถที่จะกำหนดหน่วยได้อีกหน่วยหนึ่งแต่ของเราเนี่ย 1,600 นะครับ 1,200 เลยมาแค่400ก็กำหนดแค่หน่วยเดียว เกาะแก้วนะครับเกาะแก้วเนี่ย 1,600 เช่นเดียวกันก็กำหนด1หน่วยนะครับประดู่ 1,400 นะครับก็1หน่วย กับศรีสุขเนี่ย 2,306 ก็เลยต้องซอยนะครับเกิน 1,200 นะครับเกิน 1,200 แล้วก็เกิน 800 ไปอีกนะครับก็กำหนดเป็น2หน่วย นะครับสโน 1,003 1หน่วยนะครับสำโรงทาบเนี่ย 3,321 นะครับกำหนดเป็น3หน่วย นะครับเสม็ด 1,401 หน่วยหนองไผ่ล้อม 3,200 ก็3หน่วย นะครับหนองฮะ 1,900 นะครับ 1,900 ก็1หน่วยหมื่นศรีนี่ 1,900 เหมือนกันก็1หน่วยนะครับสำหรับสถานที่นะครับ ขออนุญาตยาวเลยนะ สถานที่อย่างกะออมเราจะใช้หอประชุมอบต.กะออมนะครับ ท่านนึกภาพออกไหมท่านกรรมการท่านเกษตรท่านพนักงานนะครับเกาะแก้วเราจะใช้หอประชุมอบต.เกาะแก้ว ประดู่หอประชุมอบต.ประดู่นะครับ ศรีสุขใช้หอประชุมอบต.ศรีสุขนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเนื่องจากว่าศรีสุขเนี่ยมี2หน่วยผมก็เลยแยกมาเป็นว่าเต็นท์ข้างหอประชุมอบต.ศรีสุข นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าทางสปช.สปจ.เนี่ยจะมีค่าเต็นท์ให้ไหม